เราจะไปที่สำนักงานเขตบางรัก
ไปทำอะไรคะ
ไป จดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรส
เมื่อกี้เขาถามว่าเสี่ยโบ๊ทจะใช้นามสกุลภรรยาไหมคะ อุ๊ย มีดอกไม้มาส่งด้วยอะ
ของเรามันเป็นแบบท้องมันพุ่ง ท้องพุ่งจะได้เป็นลูกชายใช่ไหมแต่ถ้าท้องป้านอ่ะจะได้เป็นลูกสาว แต่เสียว่ายังไงก็ได้ลูกสาวความรู้สึกเขา
ความรู้สึกความรู้สึก
ไปให้ถึงล้านซับ ฝากกด subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ ซึ่งเป็นวันครบรอบนะคะ การแต่งงานของเรา หนึ่ง ปีแล้วทุกคน วันนี้เรามาในธีมชุดสีฟ้า ให้เหมือนตอนงานแต่งเลย ใช่ไหม
เหมือนไหม
อาจจะไม่เป๊ะเพราะว่าตอนงานแต่งสวยกว่าสิ
อ๋อแต่ว่า
วันนั้นสวยที่สุด หล่อที่สุด
เออ อ่า
ผ่านมาหนึ่งปีน้ำหนักเสียแล้วจะเพิ่มมันสิบโลอยู่
เวอร์เวอร์ไป นิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อย อุดมสมบูรณ์
ดูสิ ดูพุงสิเนี่ย โอ้โห
อุดมสมบูรณ์
สมกับเป็นเสี่ยจริงๆเราพาเด็กไปไหนคะ
เรากำลังจะไปที่สำนักงานเขตบางรัก
ไปทำอะไรคะ
ไป จดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรส โอ้ยตายแล้ว พูดคำนี้แล้วขนลุก ขนลุกขนจัง
พอพอจดเสร็จเด็กจะรู้สึกมีอำนาจมากขึ้น
มีอำนาจเลยเหรอ
อืม
มีแต้มต่อเหรอ
มีอำนาจเลย
ก็เป็นไปตาม plan ทุกอย่างเลยนะคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวตอนแต่งงานไม่ได้จดทะเบียนสมรสเหรอ
ใช่เลย
ใช่ไหมเพราะบางคู่เขาจดพร้อมกับวันแต่งไปเลยของเราก็รอพร้อม เนาะแต่งงาน
อะไรพร้อม เขาถามว่าอะไรพร้อมคะ
ชีวิตไงความพร้อมให้มันพร้อมทุกอย่างก่อน อยู่กันมาหนึ่งปีรอดปลอดภัยดี ก็เป็นไปตามวิธีการที่เราต้องทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องทำหน้าที่
คิดได้ตอนหนึ่งปีผ่านไป
นะครับ มันก็ตาม plan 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 ทุกอย่างเป็นไปตาม plan
ก็ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ก่อนนะคะ
ทุกอย่างก็เป็นไปตาม plan ก็คือว่าแต่งงานหนึ่งปีอยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมอยู่ด้วยกันสองคนมาหนึ่งปีแล้ว
อ่า
โอเคแล้ว หลังจากนี้ก็ มีลูก นะ มีลูกเสร็จ มีลูกแล้วก็ต้องจดทะเบียนสมรส เพราะว่า เอ่อเราก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันโอเค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ happy กันทุกคนทุกฝ่าย คุณพ่อคุณแม่ของพราวเองเขาก็จะ happy ด้วยอ่าเราเองก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องอะเนาะ ก็เป็นไปตามแผนนะพูดถึงแล้วมันก็ทำตามแผนไม่ได้มีอะไรที่ แหกออกไปจากที่เราวางเอาไว้เลย
นี่เรามีพยานมาด้วยนะคะ พยานนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> คือใคร คือเจ้ เจ้แอนนะคะ ตากล้องสาวของของพราวเอง
นะคะก็เออจะไปถ่ายรูปทั้ง vlog ทั้งอะไรนะคะ ตลอดก็คือเจ๊แอนเป็นคนถ่ายให้แล้ววันนี้
เนื่องจากต้องมีพยานด้วยสองท่านนะคะ ก็เลยนี่หนึ่ง หนึ่งในพยานของเรา
อ๋อสรุปต้องมีสองใช่ป่ะ
สองท่าน แล้วเดี๋ยวให้พี่ตูนค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เพราะแผนว่าจะไปถึง
อ่า
สำนักงานเขตบางรักนะคะ ก็จะไปให้ทันก่อนเที่ยง เพราะเดี๋ยวเขาจะพักกันเนาะ ก็เป็นการจดทะเบียนสมรสครั้งแรก
ครั้งครั้งแรกโอเคกดจบไปแล้วเหรอ
ไม่เคย
เคยมีประสบการณ์มาแล้วเหรอ
ยังไม่เคยจด เป็นการจดครั้งแรกไง
เปลี่ยนนามสกุลไหม
คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนนามสกุลค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เอกสาร
ก็เปลี่ยนวันนี้จดทะเบียนก่อน
ใน ในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะ
อ่าจดทะเบียนก่อนจดทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวก็หลังจากเดือนสามเดือนสี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อยากให้เด็กเปลี่ยนเหรอ
ก็ควรจะเปลี่ยนนะตามถูกต้องอ้าวเธอก็เป็นเธอเข้ามาในบ้านฉันแล้วเธอเป็นครอบครัวเดียวกับฉันแล้วเธอก็ต้องทำให้มันถูกหลัก
เพราะอะไรอ่ะ
เอออยู่ดีเธอจะไปแหกกฎมันก็ไม่ได้ไง
เดี๋ยวว่ากันนะคะ เดี๋ยวไปให้ถึงที่สำนักงานเขตบางรักก่อน
อ่า
Do you miss me at all? Do you think about
สำนักงานเขตบางรักเขาไม่มีที่จอดเลยนะคะ ก็เลยมาจอดที่ไปรษณีย์กลาง แล้วก็เดี๋ยวหารถแบบว่าสาธารณะนั่งกันไป มาพอดีมาแล้วค่ะ ตูน
gone by?
สวัสดีค่ะ สีชมพูค่ะวันนี้
เอ อสีชมพู
About you all the time.
มาแล้วค่ะ พยานบุคคลคนที่สอง
น่าสวยไหมคะ
<laughs> คนที่สองของเรานะคะ คุณพัตตูนรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เป็นพยานในวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ วันนี้มาถึงแล้ว
เตรียมลายเซ็นหรือยังคะ
ฉันวันนี้ฉันเซ็นไง วันนี้ฉันมาเซ็น <laughs> มาเซ็นมากับอีกคนหนึ่งด้วยไง ก็มาจดพร้อมกัน
ฮะ
อ๋อล้อเล่นค่ะ
จดพร้อมกันเลยเหรอ
ล้อเล่น
นี่ พี่เขาบอกได้เลขสวยด้วย ปังมากค่ะ สำนักงานเขตนี้
ได้เวลานะ
อ่า ลายมือค่ะ ลายมือของ ทำไมคนถึงชอบมาจดที่สำนักงานเขตบางรักอ่ะ
เพราะว่าคนเขาเลือกความสิริมงคลของชื่อ
อืม ถ้าจะไปบางว่า <laughs> มันว่า
มันว่า มันว่า บางซื่อก็ มันซื่อไปไหม
ซื่อก็ดีอยู่นะ ซื่อตรงไงรักแบบซื่อตรง
อ้าวซื่อตรง บางพลัดก็ไม่ค่อยมีใครไป
บางพัดนี่พักก่อนเลยนะ พัดเลย
ไม่ว่าจะที่ไหนมันขึ้นอยู่กับคู่ของเรา
เออ เมื่อกี้เขาถามว่าเสี่ยโบ๊ทจะใช้นามสกุลภรรยาไหมคะ
เขาถามใช่ไหม
เขาถาม แต่ตอนนี้เขาสามารถให้ใช้นามสกุลของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าภรรยาต้องเปลี่ยนไปใช้ของสามีก็ได้นะ สามีสามารถใช้ของภรรยาก็ได้ แล้วก็คำนำหน้าชื่อก็เราเลือกเองได้นะคะ จะเป็นนางสาว นาย นาง อะไรอย่างเงี้ย คือได้หมด โอเพน พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะคะก็
ครับผมแต่ว่าทุกคนน่ะคือเขาต้องมาจดกันที่นี่ไงคนมันเลยเยอะหน่อย
บริการดี มันเยอะเพราะว่าอะไรเด็กอยากรู้อะ
ก็เพราะว่า
ชื่อเหรอ
บางรักเนี่ยแหละ
ชื่อเป็นสิริมงคลใช่ไหม
มันเป็นตำนานเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คือบางรัก
อันดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรารอคิวประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน เราโชคดีอ่ะพี่ เราได้เบอร์หนึ่งเก้าด้วยอะ เวลาเราทำธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ย จะชอบได้เบอร์เก้านะ ขนาดมีลูกยังได้วันที่เก้าเลย
วันที่เก้าอะไร
เก้าธันวา
เราจริงเหรอ
ใช่ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือของโปรดของเรา เป็นไง อร่อยไหม
ดูเอาเองนะฮะว่าจำนวนชามเท่าไหร่
เขาบอกให้กินครบยี่สิบชามจะได้กินน้ำอัดลมฟรี
อืมกูบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นให้
เฮ้ย ตอนนี้ก็สูสีแล้วนะพี่ตูน ดูดิ สิบห้าแล้วเนี่ย ให้ผ่านเลยผ่านไหมเจ๊ ผ่าน ผ่านมาก
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ กลับมาแล้วก็ยังไม่ถึงคิวเรา
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเนาะเราซีเท่าไหร่นะ
คนเยอะอ่ะ ใช่เราสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอีกแล้ว
อีกสองคิว เขามีนี่ด้วยทุกคนเป็น backdrop ไว้สำหรับคนที่มาจดทะเบียนสมรสแล้วก็ถ่ายรูปแบบดูเป็น signature ของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทำการถ่ายรูปตรงนั้นสักหนึ่งพอ
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, why didn't you call?
เสร็จแล้ว โอ้ย
So many years has gone by, but I think about you, about you all the time. Looks like you're changing and all.
ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คุณกรัญชิดากับคุณณัฐเดชนะครับตอนนี้เราได้เป็นสามีภรรยาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นสามีภรรยาเถื่อนมาหนึ่งปีนะครับตอนนี้เป็นสามีที่ถูกต้องภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาที่คอนโดนะคะ เพื่อที่จะถ่ายคอนเทนต์ล้างหน้าเกลี้ยงเลยแล้วยังไงทีนี้คะ ต้องแต่งใหม่ คุณแม่ท้องอ่อนต้องการพักผ่อนมาก แต่ว่าวันนี้เรายังมีภารกิจอยู่นะคะ ที่จะต้องไปทานดินเนอร์กับเสี่ย ซึ่งพาวจองร้านไปแล้วนะคะ ก็อยู่แถวๆบ้านเลยนะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก อยากไปสักครั้งหนึ่ง เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบว่า feel เครื่องบินเก่าอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาตกแต่งใหม่นะคะ มีความคลาสสิกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันแต่จะบอกว่าวันนี้พาวแอบสั่งดอกไม้ไว้ให้เสี่ยด้วย เป็นดอกไม้ช่อที่สองได้มั้งคบกันมาเกือบสี่ปีเนี่ย สี่ปีคือเพิ่งให้ดอกไม้นะคะ เพราะว่าเสี่ยเขาไม่ค่อยมีความโรแมนติกไง แต่ว่าเออเนื่องในวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ เซอร์ไพรส์เสี่ยสักหน่อย ของขวัญนี่ซื้อให้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไปเลือกเองกับมือเลยที่ช็อปนะ พาวก็เลยเออเออซื้อให้อย่างงี้
เสี่ยก็ไม่บอกว่าไม่เป็นไรเลยลูกเดี๋ยวพี่ซื้อเองนะ บอกพี่ครับรีบจ่ายเลยครับเดี๋ยวเมียผมเปลี่ยนใจ
กิจวัตรประจำวันของพาวนะ นอกจากการทำคอนเทนต์แล้วก็เนี่ยนั่งเช็คคลิป ตอนนี้เราก็ เช็คคลิป YouTube กันอยู่นะคะ พี่ๆแม่ๆตอนนี้อยากให้ไปถึง สองแสน sub เร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันหน่อยนะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย กดหน่อยนะคะ ให้ดูถึงตอนนี้นะคะ มาทำคอนเทนต์สักหน่อยนะคะ ถ่ายรูปสักหน่อย
แล้วขึ้นไปกินยังไงอ่ะ
อะ ขึ้นไปทางไหนอะ
อ่า
พี่ถามเขาสิ หาทางเข้าไม่เจอ ตอนนี้เด็กแบบคลื่นไส้มากเลยอะ จริงๆก่อนหน้านี้ไม่แพ้ท้องเลยนะ แต่ว่าสองวันเนี้ย รู้สึกผะอืดผะอม อยากอาเจียน แล้วก็แบบพอได้เห็นเนื้อแดงๆอะไรเงี้ยไม่ได้เลยรู้สึกแบบ คลื่นไส้ อุ๊ยร้านน่ารักอ่ะ อุ๊ย มีดอกไม้มาส่งด้วยอ่ะ
นี่คืออะไร เป็นของขวัญทางร้านเหรอ
<laughs> เด็กสั่งมาให้ไม่ดีใจเลยเหรอ
อ๋อเด็กสั่งมาให้
ฮะ
Urban Flower เหรอ
เออ
ได้เลือกที่ตัวเองชอบเลยใช่ไหม
ใช่
เออเฮ้ยไงสุดท้ายแล้วเธอก็ต้องเอาไปกลับไปจัดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคโอเคหนูจะเอาอะไรม็อกเทลไหน
ม็อกเทลได้นี่
ได้หนูจะเอาอะไรอ่ะ
อ่ะแบบเปรี้ยวๆหวานๆแนะนำอะไรดีคะ
อ่าถ้าเป็นเปรี้ยวหวานมีผมจะแนะนำเป็นสองตัวจะมีตัวไลชีสแมสกับจูดี้
อ่า
อ่ะพี่เลือกให้สักหนึ่ง
อ่ะเอาจูดี้กับวอร์มอัพก็ได้ครับ
ดูดีนะคะ ไหนชิมสิคะคุณเสี่ย
อืม
อร่อยไหมคะ
สดชื่นดิ
สดชื่น อืม อืม
ดีอ่ะไม่คาวเลย
อร่อยปะ ยังจะมาอวดอีก
ไม่คาวไม่มีกลิ่นอะไรเลย
จานนี้ดูดีมาก เหมาะกับสายสายวะสาวใต้อย่างดิฉันนะคะ เป็นไงเสี่ย เธอดู enjoy อ่ะ
อ๋อ
ฮะ enjoy เหรอคะ
รสดี
กินปลากันค่ะ ปลาฮาลิบะ
แต่พี่ว่าผู้หญิง
เสี่ยกำลังทายอยู่ว่าลูกในท้องเป็นเพศชายหรือหญิง
ไม่มั่นใจ
เพราะตอนนี้อยากให้ดูพุงพราวมาก พุงพราวมันเป็นแบบท้องมันพุ่ง พอท้องพุ่งก็เลยไปดูว่าที่แม่พูดว่าท้องพุ่งจะได้เป็นลูกชายใช่ไหม แต่ถ้าท้องป้านอ่ะจะได้เป็นลูกสาว แต่เสี่ยบอกว่ายังไงก็ได้ลูกสาวความรู้สึกเขา
ความรู้สึกความรู้สึก
อุ๊ยทุกคนนี่ complimentary จากทางร้านนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่คือหน้าตาขนมนะคะทุกคน โอ้โหดูดีมากเลยนะคะ มีทั้งหมดสามอย่างแต่ว่าเราให้เสิร์ฟมาพร้อมกันหมดเลย แล้วเสี่ยก็คือกินหมดแล้ว รู้รสชาติปะเนี่ย นี่ค่ะ อืมเปรี้ยวๆ อร่อยนะคะ ไอติมน้ำเต้าหู้ แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เบบีต้องการพักผ่อนแล้วแม่ด้วย แม่ง่วงมาก ให้คะแนนร้านก่อนวันนี้ให้กี่คะแนนคะ
แปดเต็มสิบ
แปดหรอแล้วหายไปไหนสองล่ะ
ยุง
ยุงกัด มียุงแต่อาหารอร่อยนะคะทุกคนแต่วันนี้ก็เป็นวันที่ยาวนานของเรามากเลยนะคะ ตั้งแต่ได้ไปจดทะเบียนสมรสนะ ได้เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ต่างคนต่างไปทำงาน
อืม
แล้วก็ได้มาดินเนอร์กันนะคะ ก็เป็นวันที่
อืม
happy เป็นวันดีๆของเรา เป็นวันที่จะเป็นแบบ
ดีมากดีมาก
memory นะอยู่ในความทรงจำนะคะ
ออกทางนี้ออกนี้ออกนี้ ครบรอบหนึ่งปีอย่างเป็นทางการถือว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะหนึ่งปีผ่านมาจากแฟนเป็นสามีภรรยาปีนี้กำลังจะกลายเป็นจะกลายเป็นพ่อและแม่แล้ว นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนไปอีก
อืม
นะครับก็เป็นอะไรที่ challenge นะชีวิตท้าทายดี
นี่เพิ่งเหมือนท้องท้องมาได้สัก สองเดือนแต่ตอนนี้เด็กเหมือนแบบทำอะไรก็เหนื่อยมากเลยอะ
ก็ทุกอย่างมันเป็นไปตาม plan ตั้งแต่วันที่เป็นแฟน วันที่จะแต่งงาน วันที่จะมีลูก วันที่จะจดทะเบียนสมรส ทุกอย่างมันเป็นไปตาม plan จริงๆ หลังจากนี้ก็คงจะเป็น น่าจะเป็น อี พี อี พี ไปเนาะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวคลอด
สร้างเป็น อี พี สำหรับเบบีเลยเหรอ
เออเป็นแบบการเตรียมตัวไม่รู้จะตั้งชื่อรายการว่าอะไร แต่ว่าจะเป็นรายการที่จะเตรียมตัวก่อนจะไปถึงวันที่คลอดนะครับ ว่าผมต้องประสบพบเจออะไรบ้าง พราวฟ้าคงจะโอ้ละเขาต้องเป็นแม่เขาต้องเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ผมเนี่ยแหละ ผมเชื่อมันว่าผมจะสนุกสนานยิ่งกว่าพราวฟ้าแน่ๆ
พี่ก็ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่าพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเด็กน่าจะเป็นแบบมูดสวิงอ่ะ
นะ เออผมต้องใจเย็น อ่า สวิงมาก
อืมแต่อีกไม่นานก็รู้แล้วนะคะว่าจะเป็นเบบีผู้ชายหรือผู้หญิง
นะครับ อ่า ตั้งแต่มีเรื่องของ อ่า การไปตรวจวันที่เป็นโครโมโซมนะ โครโมโซมเสร็จก็จะเป็นวันที่ baby shower จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องจะได้ช่วยตั้งชื่อกันถูก
นะพอ อ่า พอหญิงผู้ชายปั๊บคราวนี้ก็ช่วยกันตั้งชื่อแล้วว่าชื่อไหนจะแบบ เออ เข้าท่าดีนะ ช่วยกันตั้ง ช่วยกันตั้งนะครับ พอช่วยตั้งเสร็จแล้ว ช่วงเวลาหลังจากนั้นก็จะดูพัฒนาการของพราวฟ้าว่าจากท้องเล็กๆ จะโตขึ้น
ตอนนี้โตแล้วอ่ะดิ
โตขึ้น โตขึ้นขนาดไหนนะ นี่เธอสามเดือน นี่เธอท้องเธออ้วนถามจริงๆนะ
เธออะเนี่ยท้องแทนเมียป่ะเนี่ย
อันนี้ก็คือกลัวเมียจะแบบรู้สึกว่า ภรรยาจะรู้สึกว่าอ้วนแล้วจะไม่สวยไง เราก็เลยอ้วนไปด้วยเลย
อ่าเดินมาตรงนี้นะ
นะ อ้วนไปด้วยเลย
อืม
นะครับผม จนไปถึงวันที่เก้าเดือนเก้าวันคลอด
เฮ้ยกำหนดได้เองเลยเหรอ
รู้ก่อนได้ไงวะเนี่ย คลอดธรรมชาติแล้วแบบเรารู้ดูดูซิว่ามันจะตกเลขเก้าจริงไหม
เออเพราะทุกอย่างลงท้ายด้วยเก้าหมดเลย
ถ้าเป็นเก้าหรือสิบเก้าอีกนะ เธอเธอเตรียมช็อกเลยนะ
ช็อกโลกเลยเหรอ
ช็อกโลกนะมันมันจะมันจะบังเอิญไปหรือเปล่าล่ะเอาแบบคลอดธรรมชาติไม่ผ่า
<laughs>
ดูซิว่าจะมาวันไหน เออ
โอเค
วันที่คลอดวันนั้นอ่ะเธอเตรียมตัวกองสลากเตรียมตัวสั่นสะเทือนอย่าอย่าปิดเลขฉันละกันฉันบอกแค่นี้เออ
เออเออเอออย่าห้ามอั้นนะ
ไอ้ห้ามอั้นนะ
<laughs>
มีเท่าไหร่หมดเนื้อหมดตัวกันวันนั้นแหละ อ่า
โอเค
เอาละไปแล้ว
ไปละทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ด้วยความแบบ happy ดีดา
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
บ๊ายบาย